สวัสดีครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะ สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ มันบ่งบอกถึงอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชานะครับนะ นะครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาอีกขั้นหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC เห็นต่างเห็นแย้งเห็นไม่เห็นด้วยนะครับเนาะ กับคำเห็นแย้งนะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ชนะแบบเป็นเอกฉันท์นะ ชนะก็คันชนะดำแต้มนี่นะครับ พี่น้อง FC บ่ได้น็อกมืดนะ ซาไพ่ดัมมี่กับพี่น้องเอ้ย ชนะดำ 10 แต้มนี่นะ บาง 5 แต้มนี่นะ 2 แต้มไปนี่นะ บ่ได้น็อกมืดนะ <laughs> เข้าใจบ่ เข้าใจแบบง่ายๆ เนาะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นได้ครับพี่น้อง FC เอากดไลค์ด้วยนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ก็อาการออกมาดิ้นครับพี่น้อง FC ยิ่งเห็นได้ชัดเจนเลยครับตอนนี้นะครับ ในเมื่อนะครับ เขาไปเข้าไปถาม เขาไปคอมเมนต์ ทำไมไม่ตอบเขาดีๆ ครับ ทำไมถึงไปใช้อารมณ์กับเขาครับ อ้าว คุณเป็นคนดังนะ คนอยู่ในกระแสนะ เขาไปถามดีๆ ครับ ต้องตอบกับเขาดีๆ สิ ไม่ใช่หรือครับ ขึ้นไม่ขึ้นก็ต้องบอกเขาไม่ได้ขึ้นค่ะ ก็บอกเขาสิ ใช่ไหมล่ะ ตอบเขาดีๆ นะ ไม่ใช่ใช้อารมณ์กับเขานะครับ มันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึงมารยาทหรือเปล่า ฮะ ตอบเขาไปสิ นะ ทำไมถึงไปโมโหโทสังขนาดนั้น ฮะ
ทำไมต้องไปด้อยค่าเขา
บ่
ป.6
โอ้ ถามผิดตับบ่หรือไม่เข้าหู ผิดตับ ผิดตับ ผิดตับแหลม <laughs> บ่ โอ้ย ตายแล้วนะ นะ นะ คุณมีหลักฐานไหมคะ เอาหลักฐานมา นะ เอาหลักฐานมาเลยค่ะ นะ ว่าขึ้นเวลาไหนค่ะ นะ ถ้าไม่มีหลักฐานจับแม่ไม่ได้ค่ะ นะ เข้าใจไหม นะ คุณอย่าพูดลอยๆ ค่ะ นะ ขึ้นตอนไหนคะ นะ เอาหลักฐานมาค่ะ นะ <laughs> โอ้ ครับพี่น้อง FC นะ <laughs> ถามประโยชน์สุดท้ายเรื่องอะไรวะ เอามันไปเก็บเลยค่ะบัดนี้ <laughs> เริ่มหนักเข้าหนักเข้าเลยแล้วครับ บัดนี้เก็บอาการบ่อยู่ เอาไปเก็บเลยครับบัดนี้ ย่านเขาถามหลายก่อน นี่นะคะ ให้เขาถามเลยครับ ปล่อยเขาเลยครับบัดนี้ ถามหนักเข้าหนักเข้า จี้เข้าจี้เข้าบัดนี้ <laughs> บาดเก่าแผลเก่าเด้ครับพี่น้องเอฟซี <laughs> ซ้ำหม่องเดิมบัดนี้ ซ้ำที่เข่าครับ ทนพิษบาดแผลไม่ได้ <laughs> ฮ้อง โอ้ย กูเจ็บดิ <laughs> ย่ำหม่องเก่าแล้วครับพี่น้องเอฟซีนะ ตำใส่แต่หม่องเก่าบาดนี้ <laughs> ทนบ่ไหวครับพี่น้อง เอามันไปเก็บนะ <laughs> นี่นะคะคำถามนะคะ ของคน ป.6 ค่ะ คำถามของ พ.ศ. 2500 ค่ะ <laughs> คำถามนะคะ ตั้งแต่ พ.ศ. 2563 ค่ะ คำถามนี้ค่ะ <laughs> ว่าคือยังไงครับพี่น้องเอฟซี มันเป็นจั่งซั้นเด้
พี่เก่า พี่เก่า เอาออกมาดูซิ
<coughs> อะไรนะ
ไม่ได้ขึ้นน่ะ
ไหนพี่กาวออกมาดูสิ หาหลักฐานมาสิ <laughs> ไปไสแล้ววะ เออ ไปแล้วเนี่ย ไปลงคลิปแล้วนี่ <laughs> ไวแต่ใดนะครับพี่น้องเอฟซีนะ บอกเอาเงินมาให้ 20 บาทหนึ่ง ว่ามันสิพอหยังเนาะ <laughs> เอามาโลด 20 บาทก็เอานะ เออ นะ พอได้ซื้ออันเอ็มร้อยสปอนเซอร์กินนี่แม่นะ <laughs> เออ แม่นบ่ล่ะ เออ ถึงกับอะไรครับพี่น้องเอฟซี ดิ้นแล้วมื้อนี้ แฮงเห็นชัดเลยครับพี่น้องเอฟซี กู ฮะ
เจอคำถามอันนี้นะ เพิ่นว่า เขาทำทำไมเหรอครับ อันนี้ต้องไปถามเขาเองนะคะ แรงจูงใจคืออะไร ต้องไปถามเขาเองนะคะ ตอบแทนไม่ได้ค่ะ เออ ขนาดอันวันนั้นก็ยังไม่มีคำถามเลยเด้ มื้อนั้นก็ยังบ่มีคำถาม คำถามแรกคือว่า มึงได้มากเกินไปแล้วนะ ไม่เคยอยากรู้ว่าเขาทำทำไมค่ะ
บ่มีเลย
เออ
มื้อนั้นเนาะ มื้อวันที่เขามาคุมตัวอยู่ มาที่บ้านเนาะ
แต่พ่อไปกรุงเทพฯ
แต่เขามีหมายจับออกมาเนาะวันนั้นเนาะ ปุ๊บก็มาแล้วครับทีนี้ มาปุ๊บ มึงได้เยอะเกินไปแล้วนะ มึงได้เยอะเกินไปแล้วนะ <laughs> กูเป็นผู้เสียเส้นนะ แต่ทำไมมึงได้เยอะกว่ากู ทำไมคนถึงรักมึงมากกว่ากู สงสารมึงมากกว่ากู <laughs> กูไม่ยอม <laughs> บ่มีคำถามว่าทำทำไม เออ เลยไม่มีคำถามเลยนะครับพี่น้องเอฟซี มาหมดนะว่ามื้อนั้นเนาะ อีบุญบ่บอกบ่มีนะ มื้อนี้มาหมดเลยเนาะ แม่นบ่ <laughs> มาหมดเลยครับพี่น้องเอฟซี เต็มบึ้นเลยมื้อนั้น
ยายปู
ฮะ
ยายปูตีนอุ้งหมู
เออ ยายปูตีนอุ้งหมูมาหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย มื้อนั้น <laughs> เต็มเลยนะครับพี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นแบบนั้นนะ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี แล้ว <laughs> ใครเห็นว่าใครอันเขาอุ้มเขาอองไป ฮะ กูถามมึงหน่อยสิ มึงเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ <laughs> ดีเอ็นเอมาจากไหน นี่นะคะ หนูเชื่อค่ะ นะ ความยุติธรรมค่ะ หนูเชื่อนะคะ ในตัวตุ่นมากๆ เลยค่ะ หนูเชื่อว่าตัวตุ่นเก่งมากๆ เลยค่ะ หนูขอชื่นชมค่ะ
เชื่อจนลืมหลักความเป็นจริงว่า
อ้าว
ในวันเกิดเหตุก็อยู่ด้วยกัน
แม่นบ่ล่ะ เอาหมาตัวใดเป็นคนว่าว่าสิเป็นพยานให้วะ ฮะ เอา อยู่ด้วยกันค่ะ นะ ถ้านะคะเนาะ ถ้าพ่อพระเอกโดนค่ะ หนูนี่แหละค่ะจะเป็นพยานให้คนแรกเลย ว่ายืนยันค่ะว่าอยู่ด้วยกันค่ะ เอา คือบ่ได้เอาเรื่องนี้ขึ้นไปติค่ะ โอ้ บ่ได้เอาขึ้นไปต่อสู้บ่ คือจั่งใดวะ ฮะ ทนายเอาขึ้นไปอยู่บ่ในเรื่องนี้วะ ว่าสิมาเป็นพยานนี่นะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วเนาะ คือเว้ามื้อหนึ่งกึ๊ดไปในหนึ่ง มื้อสองเว้าไปในแนวสองเนาะ <laughs> เออ นะ
เอา ก็คือมื้อนี้แหละ มื้อนี้ก็เห็นๆ เลย แต่ว่าปล่อยให้เขาถามค่ะ เดี๋ยวจะเปิดกะโหลกค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเขานะคะ
บ่ อ๋อ
ให้เขาถามได้เลยค่ะ จะได้เปิดกะโหลกค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาถามจี้เขาจี้เขา เอาไป เอามันไป เอามัน
<laughs> เอ้า ไหนบอกว่าทีแรกบอกปล่อยให้เขาถามค่ะ ไม่ต้องบล็อกเขานะ นะ เพื่อจะปล่อย เพื่อจะเปิดกะโหลก เปิดกระบาลเขาค่ะนะ เพิ่นว่า <laughs> เออ นะ นี่นะคะ เอฟซีก็ยังไม่รู้ค่ะ 50-50 อยู่ค่ะนะ เผื่อเขาจะได้รู้ค่ะ เพิ่นว่า <laughs> บ่ทันถึงกับ <laughs> เออ ทำไมล่ะ ฮะ